ป๊าป๊าทุกคนป๊าป๊าตดค่ะ
ป้า
ป๊าสนใจด้วยสิ
เดี๋ยวป้าดูนี่ก่อน
ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ ไม่สนใจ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  เราก็อยู่กับอันดา เก่งไปเรื่อยแล้วก็กับช่องอันดาพาไปเล่นนะทุกคน ก็กลับมาเก่งไปเรื่อยกับช่องอันดาพาไปเล่นนะคะ อันนี้เป็นคนเก็บมาเองนะ ให้เพื่อนๆรู้จักการออมเงินด้วยนะคะ แล้วผู้ช่วยก็คือป๊าป๊านั่นเอง คือเก่งไปเรื่อยนะช่องค่ะ ก็ป๊าป๊าเป็นคนนับหนูเป็นคนแยกมีหน้าที่ทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแยกกันเลย แล้วก็มาเปิดกันเลย แล้วก็ เทเข้าไป โอ้โห ขอพื้นที่หน่อยเจ้าเหรียญ นี่เหรียญก็เยอะหน่อยนะ เก็บมาเป็นเดือนๆแล้ว จนแบบว่า ไปฝากธนาคารแบบว่าเขาไม่รับเหรียญนะ เพราะเชื้อโรคค่ะ แล้วก็แยกเหรียญต้องหารกัน เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะมานับที่หลังนะ โอ้ยเหรียญ10ดูร่วงเลย กำมาแบบนี้ก่อนค่อยแยก เหรียญบาททุกคนว่ามันเยอะ ใครว่าเหรียญ อันไหนเยอะที่สุดคอมเมนต์มานะคะ ในใต้คลิปเลย เหรียญบาท เหรียญ5เหรียญ1เหรียญ2มาอันนี้ก็คือป๊าป๊าจะมานับเหรียญที่เราแยกกันไปนะคะ
เจอกันแล้ว ทำอะไรครับวันนี้ นับ อืม
ถ้าหนูเป็นคนนับนะหนูใช้เครื่องคิดเลขแล้วแหละ
ครับ ก็คือให้ป้าทำอะไร
นับ
เก็บมานานยังเนี่ย
เก็บมาตั้งนานแล้วไม่อยู่แต่ห้องนะ แล้วทีนี้กลับบ้านไปว่ามันดูหนักๆแล้วเอาไปออมแล้วทีนี้มันเขาบอกว่าไม่รับเพราะมันสกปรก
เขากลัวโควิด แล้วใครเป็นคนเก็บให้ตังค์หรือตังค์ใคร
ปะปู
ตังค์ป้านะ
แต่ป้าใช้เหรียญแบงค์พันคอยดูนะ โอ้โห
อันนี้คือมีอะไร
มีแบงค์พัน
แบงค์พันใช่หรือเปล่าดูให้ดี ดูให้ดีดูให้ดีดูให้ดี ดูให้ดี
แต่ป้าใช้100กับ20ของหนูไปแล้ว
ดูซิมีอะไรโชว์กล้องหน่อย
แทม แทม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  นี่
เย่
คือแบงค์พันของเรา
<laughs>
อันนี้มีคนให้500มานะคะแต่ว่าคือป๊าป๊าใช้ไปแล้วป๊าป๊าก็เลยคืนมาแบงค์พันเลย มีคนให้ ฟังไปร้องเพลงนะ
งั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูแยกเอาไว้ก่อนนะเหรียญบาทเหรียญ2 บาทอันนี้แบงค์พันเก็บไว้ในนี้ก่อนเดี๋ยวป้าจะไปฝากธนาคารออมสินให้นะครับโอ้แบบนี้สปอนเซอร์ต้องมาแล้วแหละ
โอ้โหเอามาสปอนเซอร์เลยเหรอ
สปอนเซอร์ต้องมาแล้วแหละงั้นเอาว่าหนูนั่งเรียงไปเดี๋ยวพอเรียงเสร็จบอกป้าป้าจะนับใส่ถุงโอเคไหม
เฮ้อป๊าป๊า
แล้วก็
นับอันนี้ก่อนเลย ไม่นับอ่ะโหลเทส
เดี๋ยว นับอยู่ไหนถุงอยู่ไหน
ถุงยูเกิร์ละ
ถุงเมื่อกี้อยู่ไหนถุงยูเกอร์
ยูเกิร์ละ ยูเกิร์บะฮู
ป้า
ป๊าสนใจด้วยสิ
เดี๋ยวป้าดูนี่ก่อน
ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ ป๊าป๊าทุกคนป๊าป๊าตดเยอะเกิน ว่าได้กินทุกใครได้ยินคอมเมนต์มานะ
แม่ อึ่งอ่าง จริงๆ
ไม่ใช่ทุกคนป๊าป๊าตด
เสียงอึ่งอ่าง
ไม่ใช่ทุกคนป๊าป๊าตด
ตดเสียงยังไง
แรป แรป แรป
อายเขา
อันนี้ก็คือป๊าป๊าเป็นคนที่ชอบตดชอบเลย
นับไปเรื่อยๆเดี๋ยวป้า ดูทีวีรอ
โอ้โหป๊าป๊าก็นับไปซีเนี่ยเหรียญหนึ่งมีตั้งเยอะ
ก็จะดูทีวีเนี่ย
มาดูไม่ได้สนใจกล้องบ้างสิ
โอ้ย
ไม่สนใจเลยอ่ะไม่งั้นไม่ต้องถ่ายเลยนะ
โอเค นับเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
เนี่ย ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหม
อะไร
ก็คืออันนี้ถุงแกงดูถุงอื่นแบบ แล้วถุงนี้ถุงน้ำซุป
<laughs>
อันนี้
สรุป ได้กี่ถุงแล้วลูก
ได้อันนี้รวมกันได้ 1,000 ถุงแล้ว
เอ้ย10 ถุง
ได้แล้วค่ะ
ถุงละ 100เท่ากับ 1,000 บาท
ค่ะแล้วก็รวมอันนี้เป็น 2,000 รวยแล้วทุกคน
ถูกเหรอ นะหนึ่งอันนี้เป็นเหรียญ5นะเหรียญ5นี่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าว
อ้าว
ทำไมได้9ล่ะลูกเอาใหม่
ตอนแรกป๊าบอกว่าได้10 ถุงตอนนับปานับอะ
ลืมไปอ่ะอันนี้ไว้นี่ แล้วก็ เก็บ
แล้วก็จะจบคลิปละ
นะครับก็ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้แจ้งเตือนด้วยบ๊ายบายค่ะ